โอเคครับก็สวัสดีด้วยนะครับผมอยู่ผมริเฟอร์สอน ไอ้นี่นะ ทำยิงตัวเข้าหัว กดเลือกเกมมาเลยใช้ CE เลือกเกมมา แล้วก็กดเข้ามาวิว กด refresh string ตรงนี้นะครับผม หรือไม่ก็กด Control Alternate R ได้ กด yes แล้วก็รอมันแป๊บหนึ่ง <coughs> รอมันขึ้นนะครับเนี่ย เวลามันจะบอก สิบวิ แล้วก็กดคำว่า view ซ้ำอีกทีหนึ่ง กดอันเดิมนะครับ refresh string มันจะขึ้นนี้มา ก็กด search อันแรกนะครับ พิมพ์ว่า shoot นะครับ S H O O T ตัวนี้พอ กดไปให้มันมาเจอคำนี้ลงท้ายด้วย get network ไอ ดี นะครับ กดคลิกที่อันล่าง อันกลางอันกลาง กลางนี้ กลางบาดไป เลื่อนขึ้นนิดนึง เลื่อนขึ้นนิดนึง อ่า เลื่อนขึ้น จะเจอตรงนี้ เห็นป่ะ บวก สี่สิบเจ็ด เอ แอล อ่ะ จากเดิมมา จากเดิมนะ ยิง ยิงตัวตรงไหน ยิงตัว ห้า หก อะไรแค่นี้ ยิงหัว สิบสาม ให้เรามาเขียนสคริปต์ เขียนสคริปต์ว่า tool ตรงนี้ auto assembly แล้วกด temp กด cheat table framework code อ่ะ แล้วกด code inject กดโอเค ปรับตรงนี้เป็นหนึ่งนะครับ แล้วกดไฟล์ กดบวกตรงนี้เลย บวกมา แล้วมันจะมาลงที่ตรงนี้ กดบวกปุ๊บ เห็นปะตรงไหนมันก็เป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะตรงไหนมันจะ damage เดียวกัน ทีนี้ เราก็เลื่อนขึ้นไปนิดนึง แล้วก็ไปเจอ จุดนี้ก็เหมือนกัน นี่นี่นี่สี่สิบสี่ สี่สิบสี่นี่คือค่าหลักเลยนะ เขียนเหมือนเดิม ปึ๊บ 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 ใส่หนึ่ง ปั๊บ กดบวกเหมือนเดิม อันนี้คือค่ายิงตัวเข้าหัวมาเลยนะ กดคลิกอันนี้ เห็นป่ะ มันก็จะเป็นสิบสาม ถ้าติ๊กสองอันล่ะ อ่ะ มันก็จะเป็นหก อันนี้คือยิงตรงไหนมันก็จะเป็นเข้าตัวหมด ส่วนอันนี้ยิงไหนก็จะเป็นเข้าหัว อ่ะ พอยิงปุ๊บ เห็นป่ะ เสียง headshot ดีคนตาย นี่ อ่ะเดี๋ยวรอเกิดมาใหม่นะ อ่ะไม่เกิดละ ไม่เป็นไร แต่ยิงไงมันก็เข้าหัวอยู่ดี ไว้เจอกันครับคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย